มอ.ปัตตานี FM 107.25 MHz สื่อสารสร้างสรรค์ก้าวทันดิจิทัล เพื่อประโยชน์เพื่อนมนุษย์ ที่นี่สถานีวิทยุมอ.ปัตตานี FM 107.25 MHz จากนี้ไปขอเชิญติดตามรับฟังรายการที่นี่มอ.ค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี้คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานักค้นคว้านักวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติ เป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรื่องปราชญ์วิชาสู่สากล ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และกิตติยศ จะตกแก่ท่านเองถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้ บริสุทธิ์ มอ คือพระนามมหิดลอดุลยเดช พระบิดาปกเกตองค์มิ่งขวัญ เพื่อศักดิ์ศรีชาวมอปณิธานเดียวกัน เทิดทูนมั่นสงขลานครินทร์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่นี่มอนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะ ช่วงเวลา 8:35 น.ถึง 9 น.นะคะ วันนี้มีดิฉันหทัยกาญจน์ เพชรประวัติ รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ และแน่นอนว่านะคะเราจะได้กลับมาติดตามในส่วนของความเคลื่อนไหวต่างๆนะคะ เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กันด้วย ซึ่งวันนี้ก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะ ซึ่งอีกสักครู่เดี๋ยวจะได้ร่วมพูดคุยกันค่ะ ช่วงนี้ขอนำเข้าสู่ช่วงของรอบรั้วมอ.ค่ะ
ช่วง รอบรั้วมอ
ค่ะนะคะพูดถึงในกิจกรรมที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของงานสมโภชมูลนิธิเจ้าเองสือองค์พระพี่น้อง108นะคะ เจ้าแม่ทับทิมปัตตานีประจำปี 2568 ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็เรียกว่าได้รับเกียรตินะคะจากคุณณัฐวิริยาพฤกษวรรณค่ะนักวิชาการอุดมศึกษาชำนาญการนะคะ หัวหน้าสำนักงานบริหารคณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะ ที่จะมาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้รายละเอียดเรื่องนี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ นะคะ หรือว่าคุณน้ำผึ้งนะคะ <laughs> วันนี้จะได้มาคุยกัน ถ้าพูดถึงเรื่องของงานสมโภชมูลนิธิเจ้าเองสือองค์พระพี่น้อง 108 นะคะ รวมถึงเจ้าแม่ทับทิมปัตตานีประจำปี 2568 เนี่ย ก็เรียกว่าเวียนมาจนถึงปีนี้ต้องถามก่อนเลยอย่างแรกว่านี่ถือว่าเป็นการครบรอบเท่าไหร่กี่ปีคะเนี่ย
ค่ะจริงๆก็เราจัดกันมาจริงๆมันเป็นเขาเรียกไงพิธีกรรมประเพณีดั้งเดิมอะนะคะของพี่น้องชาวไทยจีนนะคะที่อยู่ในจังหวัดปัตตานีนะคะก็จัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปีในช่วงของเดือน8นะคะเดือน8ของเดือน8ไทยจีนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ปีนี้ถือว่าเป็นครบรอบ113ปี
โอ้โฮ
ก็ยาวนานอยู่นะคะ
100 กว่าปี 113 แล้วนะคุณผู้ชมค่ะ
113 ปีค่ะก็ถือว่าเป็นวาระที่ดีที่
ค่ะ อืม
ศิลปกรรมศาสตร์เรามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จะได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมของพี่น้องไทยจีนที่จะเกิดขึ้นเร็วนี้ค่ะ
อืม ค่ะนะคะก็เราอาจจะเห็นในหลายๆกิจกรรมนะคะในเรื่องที่ทางคณะศิลปกรรมศาสตร์ก็ได้ไปมีส่วนร่วมนะคะกับกิจกรรมต่างๆรวมถึงงานสมโภชในครั้งนี้
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ด้วยเช่นกันนะคะแน่นอนว่ายิ่งใหญ่นะครบรอบ113 ปีนะคะแล้วก็สำหรับงานปีนี้นี่ก็คือกำหนดจะจัดในช่วงไหนอย่างไรนะคะ
ค่ะ จะจัดในวันที่10ถึง14 กรกฎาคมนี้ค่ะ
อา ค่ะนะคะถ้าเกิดว่าจะพูดถึงเกี่ยวกับในแง่ของความสำคัญกันนิดหนึ่งก่อนนะคะว่าเรื่องของงานสมโภชเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยถ้า
ค่ะ
พูดในแง่ของความศรัทธาความสำคัญต่อชุมชนเนี่ยนะคะอยากจะให้คุณณวิริยาได้สะท้อนตรงนี้สักนิดหนึ่งค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วก็อย่างที่ทราบอะค่ะว่า ศาลเจ้าแม่เราเรียกสั้นๆนะคะจริงๆชื่อของศาลก็คือศาลเจ้าเจ้าเองสือพระพี่น้อง108แล้วก็เจ้าแม่ทับทิมอะนะคะแต่เราก็จะเรียกกันสั้นๆว่าเป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมนะคะ
อืม ค่ะ อา อาค่ะ ค่ะ อืม อาค่ะ
ก็เป็นศาลที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองนะคะจริงๆมันก็มีประวัติยาวนานของ
อืม
คนไทยเชื้อสายจีนที่มีสังกัดเขาเรียกไงนะคะแบบ
อืม
บรรพบุรุษดั้งเดิมอาจจะเป็น
อืม
เมื่อก่อนมันจะมี
ก็อาจจะหลายชั่วอายุคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอา
ฮกเกี้ยน ฮกเกี้ยนหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะตระกูลจะใช่ค่ะแต่ไหหลำอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่พูดถึงนะในเรื่องของอดีตเราก็พูดถึงปัจจุบันให้มันเป็นพื้นที่ที่หล่อหลวมในเรื่องหล่อหลอมในเรื่องของความเชื่อความศรัทธาที่จะมีต่อองค์พระในศาลเจ้านะคะ
เชื้อสายต่างๆใช่ไหมคะ อืมๆๆ อืมค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นงานที่สะท้อนถึงความสัมพันธ์ของคนไทยจีนที่จะมาทำกิจกรรมร่วมกัน
อืม อืม
สะท้อนประเพณีวัฒนธรรมเพราะว่าที่นี่ยังมีในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมที่หาดูได้ยากถ้าเทียบกับ
ค่ะ
ศาลเจ้าอื่นๆหรือประเพณีอื่นๆของจังหวัดอื่นๆที่มีอย่างเงี้ยนะคะอย่างเช่น
อืม
เรื่องของการล้างเกี้ยว การทำพิธีกงรวน การตั้งเกี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เป็นประเพณีที่หาดูได้ยาก
ฟังแล้วแบบว่าหาดูได้ยาก
ใช่ คือถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ไปชมอะนะคะ
ค่ะ
ก็อยากให้ไปชมในช่วงของพิธีสำคัญสำคัญในไฮไลท์ในแต่ละวันที่เขาจัดกันตั้งแต่วันที่
อืมๆ
10 ถึง
ค่ะ
14 นะคะโดย
เรียกว่าในทุกวันเลยที่ไม่ควรจะพลาดใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่า มีความสำคัญกับชุมชนก็คือมันไม่ใช่เพียงแค่งานบุญนะคะ แต่มันคือการเชื่อมโยงหรือ
อืม
เรื่องของรากเหง้าวัฒนธรรมตั้งแต่อดีตกาลจนถึงปัจจุบันค่ะ
ค่ะ อืมนะคะและแน่นอนว่าปีนี้เมื่อทางคณะเองค่ะได้ไปร่วมนะคะกับงานสมโภชในครั้งนี้ความพิเศษหรือว่าความแตกต่างจากปีอื่นๆมีอะไรอย่างไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ คือหลายๆท่านจะรู้จักศิลปกรรมศาสตร์กับกือดาจีนอใช่ไหมคะกือดาจีนอเพราะเราก็ไปพัฒนาย่านเราก็ไปทำในเรื่องของวิถีศรัทธากือดาจีนอกัน
ค่ะ อาค่ะ อืม อืม
ที่ ศาลเจ้าแม่ลิ้มกวนเหนี่ยวกันมาเป็นประจำทุกๆปีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้เรามีการขยายวงแหวนเรามีการขยายพื้นที่ไปที่ถนน
อืม
ฤดีนะคะ ตรงนั้นเพื่อเกิดการเชื่อมโยงในการทำงานมากยิ่งขึ้น
อืม
ปีนี้ความแตกต่าง
ค่ะ
ของศาลเจ้า เดิมทีศาลเจ้าที่เขาจัดกันเนี่ยค่ะ ก็จะเน้นในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมที่ดั้งเดิมกันมาอย่างที่น้ำผึ้งบอกไปเมื่อครู่นี้ แต่ปีนี้มีเพิ่มเติม
ค่ะ
เรามีประกวดภาพถ่ายค่ะคุณจอยค่ะ
อืมค่ะเป็น
ตอนนี้เราประชาสัมพันธ์อยู่เปิดรับสมัครอยู่
อ๋อ
ซึ่งวันศุกร์นี้เป็นวันสุดท้ายค่ะ
ยังรับสมัครอยู่
วันศุกร์นี้เป็นวันสุดท้ายหัวข้อคือมองศาลเจ้าผ่านเลน
อืมค่ะ ค่ะมีหัวข้ออะไรคะ อืม
ก็คือว่าง่ายเราเปิด
ค่ะ
open เลยค่ะ open ว่าจะถ่ายองค์พระในศาลเจ้า
Open เลยใช่ไหมคะ
หรือจะถ่ายสถาปัตยกรรม
อืมๆอา
ในศาลเจ้า หรือจะถ่าย
อะไรก็ได้แต่ว่าอยู่ในธีมนี้ใช่ไหมคะ
ในชุมชนใช่ใช่ค่ะ ตรงนั้นก็คือเปิดกว้างเลย
อืม
ก็คือสามารถจะส่งไฟล์พร้อมใบสมัครนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถเข้าไปดูที่หน้าเว็บเพจของคณะศิลปกรรมศาสตร์
อืม
หรือว่าจะเป็นเพจของ มูลนิธิศาลเจ้าเจ้าเองสือก็ได้จะมีใบสมัครหรือรายละเอียดตรงนั้นอยู่ค่ะ
ค่ะ อืมนะคะ
นอกจากนี้ก็ เราจะมีนิทรรศการประวัติศาสตร์
ค่ะ
ของที่จะบอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ว่าความเป็นมาของคำว่า 113 ปีเนี่ย
อา
มีที่ไปที่มาอย่างไร
อาจจะแบบว่าเป็นการขมวดให้เห็นภาพผ่านนิทรรศการใช่ไหมคะถึงวิวัฒนาการหรือว่าความเป็นมาซึ่งเชื่อว่าหลายคนน่าจะไม่เคยทราบแล้วก็เป็นข้อมูลที่อาจจะได้นำมาในนิทรรศการในครั้งนี้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ อือหือ อาจจะใหม่กับเด็กรุ่นใหม่ ใช่ค่ะใช่ค่ะรวมถึงมีประวัติ ความเป็นมาขององค์พระในศาลเจ้าด้วย
อ๋อค่ะ
นะคะเราอาจจะรู้ประวัติขององค์พระในศาลเจ้าเจ้าแม่ลิ้มกวนเหนี่ยวแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราลองมารู้จักศาลเจ้าของเจ้าแม่ทับทิมดูว่าที่นั่นเนี่ยมีองค์พระอะไรบ้างและองค์พระแต่ละองค์พระเนี่ยมีความเชื่อมีความศรัทธามีความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องอะไรบ้างนะคะก็
อืม อืมๆๆ อืม ค่ะ
มาชมนิทรรศการของเราได้ค่ะ
อันนี้ในส่วนของนิทรรศการนี่จะอยู่จุดไหนอย่างไรคะเนี่ย
จุดนิทรรศการนี้เราได้ความอนุเคราะห์จาก
ค่ะ
บริษัทปาเทค
อา
ค่ะ
ค่ะ
ปาเทคก็คือจะเป็นถนนเชื่อมโยงของชุมชนเส้นนั้นนะคะ
อือฮึ
ท่านก็ให้พื้นที่ของเรามาเป็นมุมนึงค่ะเพื่อแสดงนิทรรศการ
ค่ะๆอ๋อ
ก็คือว่าง่ายมาสักการะองค์พระที่ศาลเจ้าเสร็จแล้วอะค่ะเราก็จะเดินชมย่านตรงนั้นนิดหน่อยนะคะแล้วก็เพราะวันงานเราจะมีตลาดด้วยตลาดเซ็งลี
อืมๆ อ๋ออานี่กำลังจะพูดใน ลำดับถัดไปเลยใช่ไหม่คะตลาดเซงลีเออ
ใช ใช่ค่ะ ค่ะเราก็จะเจอตลาดเซงลีนะคะตลาดเซงลีที่แปลว่าความมั่งคั่งโชคดี
ค่ะ อื
นะคะอันนี้คือความไฮไลท์อีกหนึ่งไฮไลท์ของเราก็คือความเชื่อมโยงระหว่าง
ม ค่ะค่ะ
ศาลเจ้าชุมชนแล้วก็มหาวิทยาลัยที่ทำงานด้วยกัน
อืม
ดังนั้นจะเห็นเลยค่ะว่ามีศาลเจ้าแล้วก็มีตลาดเดินไปอีกสักนิดก็จะชมนิทรรศการแล้วก็มีวงดนตรีของน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่เขาไปร่วมบรรเลงตรงนั้นนะคะ
ค่ะ อืม อันนี้นึกภาพตามพอที่จะแบบว่าพอเห็น
ชิลๆ
ภาพสบายๆนะคะ
สบายๆคืองานเราคุยกับพี่ๆในชุมชนในศาลเจ้าอะค่ะว่า
ค่ะ ค่ะ อาโจทย์ยังไงคะ
งานเรา ไม่ได้จัดแบบยิ่งใหญ่นะคะคุณจอยเราจัดกันแบบเล็กๆแบบจัดกันแบบเขาเรียกไงดีคะบรรยากาศระหว่าง
อืมๆค่ะ
ทำกันเองภายใน
อืม
พี่น้องในชุมชนค่ะเราจัดกันแบบว่าอบอุ่นแต่เราคิดว่าวันหนึ่งงานของศาลเจ้างานของชุมชนก็จะเดินไปอย่างช้าๆแต่ว่า
ค่ะค่ะ อา ค่ะ อืม
อย่างยั่งยืนในนี้คือเป้าหมายที่เราอยากให้เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะเราคงจะได้รับความรู้สึกถึงวิถีของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนในส่วนนี้ด้วยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วตลาดนี้นี่มีความพิเศษอะไรอย่างไรไหมคะว่าเราจะได้ไปเห็นอะไรภายในตลาดตรงนี้ตลาดเซ็งลีนี้บ้างค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะตลาดเซงลีเนี่ยค่ะแค่ชื่อเนาะก็แบบเซงลีมาร์เก็ตมันก็ดูจะความเป็นจีนแต่จริงๆกลิ่นอายของข้างในตัวตลาดของเราอะค่ะ
ค่ะ อืมชื่อก็แบบว่าเนาะ <laughs> ค่ะ อืมๆๆ
มันยังมีเรื่องของความเป็นพหุวัฒนธรรมอยู่ดังนั้นตอนเราเปิดกว้างอะค่ะเราเปิดกว้างในเรื่องของการรับสมัครตลาดเนี่ยจริงๆเราให้พื้นที่ฟรีด้วยนะคะคุณจอย
อื ม ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
เรามีเต็นท์เรามีโต๊ะเรามีพื้นที่เรามีไฟ
อืม
เพราะเราได้รับความอนุเคราะห์จากเทศบาลเมืองปัตตานีแล้วก็การไฟฟ้าจังหวัดที่มาร่วมงานกับเราด้วยในครั้งนี้ค่ะดังนั้นพี่น้องที่มาสมัครเนี่ย1
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ชั่วโมงเต็
ตอนนี้คือเต็มหรือยังเต็มแล้ว
มแล้วแต่เพราะร้านมันไม่ได้เยอะด้วยนะคะเพราะเราจัดกันแบบเล็กๆประมาณ30ล้านประมาณ30ล้านก็จะประกอบไปด้วยร้านค้าในชุมชนเองที่เขามาออกร้านกับเราร้านค้าที่เราเปิดรับสมัครแล้วก็มีร้านของชุมชนในเครือข่ายของปัตตานิสต้าอะคาเดมี่ของคณะศิลปกรรมศาสตร์เรานะคะก็คือพวกงานของชุมชนงานคราฟต์ของน้องๆนักศึกษา
<chuckles> ค่ะๆอา ค่ะ อืมๆ อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ
งานอาร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะของเด็กๆนักศึกษาที่เขาขายแบกดินด้วย
อืม ค่ะ โอ้น้องๆก็มากด้วยความสามารถก็จะได้นำมาเรียกว่า
มาทั้งโชว์มาทั้งขาย
ผลเหมือนผลผลิตเนาะ
ใช่ค่ะ
มานำเสนอในตลาดนี้ด้วย
แล้วก็ เราได้เครือข่ายของทีมงานรถวินเทจของจังหวัดปัตตานีที่จะมา
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
ขายสินค้ามาโชว์รถวินเทจหรือว่ามาขายอาหารฟู้ดทรัคกันในรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะๆ อา คล้ายๆกับว่าน่าจะได้แบบว่าคอนเทนต์กันไปบ้างนะสำหรับหลายคนมาแบบว่าเช็กองเช็กอินเนาะ
อืมใช่มาเปลี่ยนบรรยากาศ ค่ะก็จะมีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปกันตรงนั้นค่ะก็เชื่อว่างานก็
นะคะ ค่ะ ค่ะ
น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของศาลเจ้าในปีแรกที่เราได้ทำกันในวาระครบรอบ113ปีครั้งนี้ค่ะ
อืม ค่ะ อืมนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่ได้ยินเรื่องของฟงของไฟแสดงว่างานเนี้ยจะมีแบบสามารถเดินได้ตั้งแต่ห้วงไหนอย่างไรไปจนถึงเวลาไหนคะ
ก็ โดยปกติอะค่ะเขาก็จะปิดถนนตั้งแต่หัวมุมของ
อา
ถ้าเพิ่งจำชื่อ ธนาคารกรุงเทพตรงนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะๆเออค่ะพอจะนึกออกอืม
ก็เริ่มปิดตรงนั้นนะคะจนตรงเส้นนั้นเป็นเส้นวันเวย์อยู่แล้ว
อืมๆค่ะ
เส้นวันเวย์อยู่แล้วแต่เขาจะเริ่มปิดถนนกันตอนเย็น
อา
ตอนกลางวันรถก็ยังสัญจรได้ปกตินะคะ
อาค่ะ ก็น่าจะเป็นบรรยากาศคล้ายๆว่าตั้งแต่หลังเลิกงานเลิกเรียน
หลังเลิกงานตั้งแต่ 4:30เป็นต้นไปแต่ร้านค้าเขาก็เห็นคึกคักอยากจะมาขายตั้งแต่บ่าย
อื ม ค่ะ
3 นะคะเผื่อว่ารับลูกที่โรงเรียนเสร็จแล้วก็
อา อาจจะ
จะมาแวะช้อปปิ้งกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาอีกทีก็คือตอนค่ำๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
มาได้เลยอืม ค่ะ ค่ะ นะคะเราก็เห็นถึงกิจกรรมหลักๆของงานในครั้งนี้แล้วนะคะส่วนหนึ่งถ้าจะพูดถึงสิ่งที่อยากจะให้เน้นย้ำเลยว่าไม่ควรที่จะพลาดเลยนะกับงานนี้นะคะสำหรับผู้ที่ชมอยู่อะควรจะมีอะไรอย่างไรบ้างไหมคะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ จริงๆจริงๆไฮไลท์สำคัญของตลาดเป็นแค่ตัวเสริมตลาดเป็นแค่ตัวเสริมเพราะว่าชุมชนหรือศาลเจ้าเองเขาอยากให้กระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวเขาก็เลยอยากให้คณะศิลปกรรมศาสตร์ของเราเนี่ยไปจัดในเรื่องของนิทรรศการแล้วก็เรื่องของตลาดให้มันดูมีสีสันมากยิ่งขึ้น
เออค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แต่สาระสำคัญหลักสุดๆของเราก็คงจะเป็นในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรม
อืม อา
นะคะที่เป็นพิธีกรรมที่หาดูได้ยากนะคะที่นี่จะมีในเรื่องของ
อืม
ร่างทรง
ค่ะ
ม้าทรงนะถ้าที่ภูเก็ตหรือที่อะไรเนี่ยจะเห็นในเรื่องของม้าทรง
อะฮะ ค่ะๆอืม
มีเรื่องของคือว่าง่ายพิธีกรรมทั้งหมดเนี่ยค่ะจะเกิดจากการนำโดย
ค่ะ
ร่างทรงหรือม้าทรงในการเป็นผู้นำขั้นตอนการ
อืม
ทำพิธีกรรมต่างๆใช่ไม่ว่าจะเป็นลุยน้ำลุยไฟเชิญองค์พระ
ต่างๆใช่ไหมคะเออ
ประทับเกี้ยว
อืม
ก็มีการล้างเกี้ยว
ค่ะ อืม
ตั้งเกี้ยวอย่างเงี้ยค่ะคือ
ค่ะ
ที่เคยไป
ทุกพิธีการทุกขั้นตอนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะนำโดยม้าทรงที่ประทับใจที่เคยไปอะนะคะด้วยเกิดจากการที่เราเคยไปมาก่อนเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ
เกี้ยวใหญ่มากแต่เกิดจากการตั้งเกี้ยวได้ขาเดียวนะเขาเรียกขาเดียวไหมนะเพิ่งไม่มั่นใจ
อืม อืม ค่ะ
ในกระป๋องนมอย่างเงี้ย
อืมอันนี้ต้องบอกว่าแม้แต่ดิฉันนั่งสอบถามสัมภาษณ์อยู่ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าตัวเองก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน
มหัศจรรย์ อยากให้ไปชม
อาคงพลาดไม่ได้เลย
ถึงความศักดิ์สิทธิ์หรือว่าความเชื่อโดยส่วนตัวนะคะก็เป็นประเพณีที่หาชมได้ยากในจังหวัดของเราแล้วก็ในวันที่
ค่ะ ค่ะ อืม
13 ค่ะซึ่งตรงกับวันเสาร์
ค่ะ อือฮึ
จะมีการนำองค์พระจากศาลเจ้าแห่รอบเมืองปัตตานี
อื
เพื่ออัญเชิญท่านไปลุยน้ำลุยไฟแล้วก็
ม ค่ะ
ให้พี่น้องจังหวัดปัตตานีได้มาสักการะบูชาใช่ค่ะ
ได้สักการะระหว่างทางใช่ไหมคะอืม
ภาพบรรยากาศก็จะเป็น องค์เทพที่อยู่ในร่างของม้าทรงเนี่ยค่ะก็เป็นคนนำพาไปก็อาจจะมีภาพที่แบบใช้ไม้ทิ่มมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นภาพบรรยากาศอย่างนั้น
ค่ะ อืม อ๋อค่ะๆหลายคนน่าจะพอที่จะนึกภาพออกนะคะ
นึกภาพออกใช่ค่ะ
ก็เรียกว่าเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยบางคนก็อาจจะแบบว่าได้ไปชมในส่วนนี้ด้วยณวันนั้นนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าพี่น้อง
อืม
ไม่สะดวกมาร่วมงานเราก็มีการไลฟ์สดปีนี้เรามีการไลฟ์สดในเรื่องของพิธีกรรมต่างๆค่ะ
ค่ะ อามีไลฟ์สดด้วย ค่ะ
ผ่านเพจของมูลนิธิศาลเจ้าเจ้าเองสือด้วยค่ะ
อืม อืม ค่ะนะคะทางสถานีเองก็อาจจะได้มีโอกาสในส่วนนี้ด้วยนะคะภาพบรรยากาศที่เรียกว่าเป็นงานที่เรียกว่าถือว่ามีความใช้คำว่าเป็นอะไรที่เชื่อมโยงของความเป็นวัฒนธรรมในพื้นที่ที่เราอยากจะสะท้อนให้ท่านได้ชมอะนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งถ้าพูดถึงเรื่องของความร่วมมือแน่นอนว่าในเรื่องของการจัดงานจัดกิจกรรมนะคะผนวกกันในหลากหลายมิติที่เราได้ฟังกันก็คือแน่นอนว่าทั้งเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของความศรัทธาเรื่องของวิถีนะคะในพื้นที่รวมกับทางของคณะ
ค่ะ
ศิลปกรรมศาสตร์นะคะกับความร่วมมือเครือข่ายต่างๆกับชุมชนเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ สิ่งความร่วมมือนี่ต้องบอกว่าเข้มแข็งมากเนาะเป็นชุมชนเล็กๆศาลเจ้าเล็กๆแต่ว่า
อืม อืม ค่ะ
พลังของการจัดงานเขามีความตั้งใจเกินร้อยอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะ
อืม อืม
คณะกรรมการของศาลเจ้านะคะที่เขามีความตั้งใจอยากทำให้เกิดกิจกรรมที่มันมีการ
ค่ะ
พัฒนาทีละนิดทีละเล็กไปเห็นชัดเจนแล้วก็พลังของคนในชุมชน
อืม อืม
ที่เวลาเราเดินไปเคาะประตูตามบ้านบอกเราจะจัดงานนะเรามีกิจกรรมแบบนี้แบบนี้ทุกคนให้ความร่วมมือแบบ
ค่ะ อืม คือพร้อม
พร้อมมาก
ค่ะ
อยากเอาอะไรบอกอันนี้คือความประทับใจส่วนตัวนะเพราะว่าเราก็เคยจัดย่านเมืองเก่ากือดาจีนอมาแล้วเราเห็นถึงพลังความร่วมมือในครั้งนั้นแล้วพอเรามาเห็นครั้งนี้อีกก็คือเรารู้สึกว่าคนปัตตานีน่ารักคือพร้อมจะร่วมมือหมดทุกๆอย่างนะคะแล้วก็รวมถึงคณะศิลปกรรมศาสตร์ของเราด้วยซึ่ง
ค่ะ ค่ะค่ะ อื มๆๆ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อาก็พร้อมเช่นกันนะคะ <laughs> ค่ะ
เจ้านายน่ารักมาก <laughs> เจ้านายคณบดีน่ารักมากพอเราเป็นกระบอกเสียงเป็นคนกลางในนำเรื่องมาให้ท่านว่าชุมชนอยากมีแนวทางการทำงานแบบนี้ปุ๊บท่านก็พิจารณาก็คือ
ค่ะ อืมๆค่ะ อืม
โอเคดำเนินการค่ะทราบพร้อมมอบปฏิบัติเลยเนี่ยก็ให้กำลังใจให้คำแนะนำอยู่ด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณทางวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานี
พร้อมเช่นกันค่ะ อา ค่ะ อืม
ซึ่งก็ให้งบประมาณส่วนหนึ่งในเรื่องของการแสดงสิงโตคณะสิงโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่
อืม อืม ค่ะ
จะมาร่วมพิธีใน วันงาน
อืม
ตลอดตั้งแต่ 14 จนถึงวันที่ 10 จนถึง 14 ด้วยแล้วก็มีเทศบาลเมืองปัตตานีที่ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของแสงสว่างไฟฟ้าเรื่องของขยะเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณตรงนี้ด้วยเช่นกันแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
การไฟฟ้าจังหวัดปัตตานีอย่างที่เพิ่งบอกไปเบื้องต้นนะคะว่าก็อนุเคราะห์เรื่องของไฟ
ค่ะ อา
งานตลาดของเราแม่ค้าจึงใช้ไฟ
เราจะเห็นสีสันในหลายๆงานนะคะแล้วก็จะเป็นอะไรที่ดูยิ่งทำให้บรรยากาศเนี่ยนะคะกับการเดินยามเย็นแล้วก็ได้ชมทั้งตลาดเดี๋ยวจะได้ชมตลาดเซ็งลี้จะได้ชมนิทรรศการ
ค่ะ ซิงลีมาร์เก็ต นะคะ
นะคะแล้วก็อื่นๆแล้วก็แสงสีเรียกว่าแสงไฟต่างๆเนี่ยค่ะก็ทำให้บรรยากาศเนี่ยยิ่งดูละมุนเนาะแล้วก็น่าที่แบบว่าเก็บภาพบรรยากาศดีๆเหล่านี้เป็นความงดงามที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะคะก็เป็นความเข้มแข็งที่เรา
ใช่ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เห็นแล้วก็ต้องไปเห็น ภายในกิจกรรมนี้จริงๆด้วยนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่ขอย้อนไปนิดนึงทั้งในเรื่องของการประกวดภาพถ่ายอะไรต่างๆถ้าเกิดว่า
ใช่ อืม
ผู้ที่สนใจก็อยากจะให้คุณน้ำผึ้งได้เน้นย้ำตรงนี้สักนิดหนึ่งกับกิจกรรมต่างๆด้วย
ค่ะ คือณตอนนี้ค่ะถ้าเรายังเปิดรับสมัครอยู่จนถึงวันศุกร์นี้นะคะก็สามารถจะส่งใบสมัครมาได้ที่อีเมลของน้ำผึ้งนะคะก็คือหรือง่ายๆโทรมาหาผึ้งก่อนก็ได้ค่ะจดเบอร์โทรกันนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ
093-559-2645 ค่ะ 093-559-2645 โทรมาสอบถามรายละเอียดได้ว่า
อืม
ต้องส่งอะไรยังไงบ้างดาวน์โหลดแบบไหนเดี๋ยวพึ่งพร้อมให้ข้อมูลนะคะ
ค่ะ อืม
ก็ตอนนี้ก็มีคนทยอยส่งมาเรื่อยๆนะคะก็จะมีทั้งน้องๆเยาวชน
ค่ะ อือฮึ
ช่างภาพรุ่นเก่าแล้วก็ช่างภาพรุ่นใหม่ค่ะเพื่อชิงเงินรางวัล
ค่ะ
3,500 บาทนี้ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ก็พลาดไม่ได้นี่คือเรื่องของงานสมโภชมูลนิธิเจ้าเองสือองค์พระพี่น้อง108เจ้าแม่ทับทิมปัตตานีประจำปี 2568 นะคะซึ่งจะเกิดขึ้น 10-14 กรกฎาคมนี้นะคะณมูลนิธิเจ้าเองสือถนนปรีดาอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะนะคะส่วนกิจกรรมอื่นๆของทางคณะค่ะอาจจะอยากให้เพิ่มเติมสักนิดนึง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะนะคะว่าในห้วงระยะเวลาอันใกล้นี้จะมีอะไรที่อยากจะให้ติดตามกันบ้างคะ
ค่ะ ค่ะก็ก่อนจะไปศาลเจ้านะคะก่อนจะไปงานศาลเจ้าเนี่ยค่ะ
อืม อา
โดยตอนนี้เราจะเห็นภาพ PR ค่อนข้างเยอะที่ทางจังหวัดเขาจัดกิจกรรมมหกรรมอาหารอร่อยกันใช่ไหมคะ 1-5 กรกฎาคมคณะศิลปกรรมศาสตร์ของเราก็ได้รับเกียรติกับทางวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานีให้โอกาสให้เราได้ไปแสดงนิทรรศการงานผ้า
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
ของศิลปกรรมศาสตร์เราจะอยู่ใกล้ๆกับเวทีเลยนะคะจะเป็นนิทรรศการงานผ้าอินดะของเรานะคะเพื่อให้แสดงเห็นความสวยงามในเรื่องของพื้นถิ่นในจังหวัดปัตตานีของเรา
ค่ะ อืมๆ ค่ะ
นอกจากมีนิทรรศการงานผ้าแล้วบูธของเรายังมีเวิร์กช็อปด้วยค่ะคุณจอย
อืมค่ะ
เราจะมี
ใครไปแล้วได้มีโอกาสได้เวิร์กช็อปด้วยแน่ๆนะโอ
ได้ของกลับไปเลยนะอย่างเช่นสมมุติว่าใครเคยไปที่งานศาลเจ้าแม่ลิ้มกวนเหนียวที่เคยไปเวิร์กช็อปไปทำกิจกรรมกับ
้ ค่ะ อืม
วิถีศรัทธากือดาจีนอของเราอะค่ะ
ค่ะ
หลายท่านก็จะเห็นว่าเราจะมีกิจกรรมอยู่ตรงบริเวณนั้นอยู่บ่อยๆนะคะ อย่างเช่นกิจกรรมที่เราจะทำเวิร์กช็อปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการจัดดอกไม้
อืม
จัดดอกไม้อยู่ในสิ่งของอยู่ในกระเป๋าไว้ง่ายถือกับมีอะไรอยู่ในตัวก็สามารถจะมีดอกไม้กลับมาบ้านในตัวของเราได้อย่างเงี้ยนะคะ
อืม
แล้วก็มีการสกรีนเสื้อนะคะ
ค่ะๆอืม
มีการสกรีนเสื้อแล้วก็มีการถ้าเพิ่งจำชื่อไม่ผิดอะค่ะ เพราะนี่เป็นเรื่องใหม่ของคณะ
ค่ะ
เหมือนกับจะเป็นในเรื่องของการสเก็ตงานผ้า
อืม
และทุกคนได้มีส่วนร่วมกับการสเก็ตผ้า สเก็ตลาย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อออกมาเป็นงานของแต่ละคน
ค่ะ อืมๆอืม
พร้อมจะตัดเย็บได้ อีกหนึ่งอันก็จะเป็นเรื่องของการ paint หน้าเอางานผ้าลวดลายต่างๆ
ค่ะ
มา paint อยู่บนใบหน้าของเรา
อื
เดินสวยงามกันในงานเลยทีเดียว 1-5 กรกฎาคมนี้ค่ะ
ม ค่ะ อา
ที่ ลานวัฒนธรรม ลานศิลปวัฒนธรรมนะคะ หรือข้างๆโรงเรียนเบญจมะนี่เองค่ะ
อืม โอเคค่ะก็พลาดไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะกิจกรรมต่างๆมีความน่าสนใจนะคะและอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสทั้งไปร่วมงานนะคะแล้วก็อาจจะได้แน่นอนเลยต้องบอกว่าเป็นความประทับใจ นะคะ ในรูปแบบต่างๆนะคะ กันไปด้วยอย่างแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เวลาของรายการที่นี่ มอ. ค่ะ หมดลงแล้วขอบคุณนะคะสำหรับคุณณัฐวิริยา พฤกษวรรณค่ะนักวิชาการอุดมศึกษาชำนาญการหัวหน้าสำนักงานบริหารคณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะ วันนี้มาร่วมพูดคุยกับทางรายการด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สำหรับรายการที่นี่ มอ นะคะ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ เวลาเดิมนะคะ วันนี้ดิฉันหทัยกาญจน์ เพชรประวัติค่ะ และคุณน้ำผึ้งนะคะ ลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี้คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานักค้นคว้านักวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุ